โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับในขั้นตอนการรันโปรแกรมนะครับการดึง IKEA นะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับลง URL Product ลง Shopee Cat Lazada Cat Dimension เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมารันโปรแกรมกันนะครับให้เราเปิด Pure Moon ขึ้นมานะครับเป็นเบราว์เซอร์ที่เป็นรูปพระจันทร์เต็มดวงนะครับที่ผมลงให้มุมบนขวาเปิด iMacro อย่างนี้นะครับเปิดปิดเปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ มาที่ New IKEA นะครับแล้วก็เลือก ctrs.js นะครับกดแค่อย่าดับเบิลคลิกโทษทีนะครับอย่าดับเบิลคลิกนะครับให้คลิกแค่1ทีใครดับเบิลคลิกแล้วก็ด้านซ้ายหายไปให้ผมลงใหม่ผมคิด500 บาทนะครับ ต่อครั้งเลยนะครับก็ดังนั้นผมไม่อยากปรับใครกดแค่ครั้งเดียวพอนะครับแล้วกด play แล้วก็มันจะขึ้นมาว่าเราต้องการกำไรในสินค้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับโดยที่0ถึง500 บาทมันจะมีเป็นช่วงนะครับ0ถึง500 500ถึง1,000 1,000 ขึ้นไปนะครับโดยที่ ช่องฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบ่ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วด้านขวาก็คือใส่ตัวเลขได้เลยนะครับอย่างเช่น ผมใส่ตรงนี้ 70% 70 นะครับไม่ต้องใส่ตัวเปอร์เซ็นต์นะใส่แค่ตัวเลขก็พอก็หมายความว่าสมมุติถ้าสินค้าเนี่ยราคา300 บาทเนี่ยเราจะคูณที่ 1.7 นะครับเราก็จะขายที่510 บาทนั่นเองนะครับจากต้นทุน300เราต้องการกำไร 70% ก็คือ210 บาทนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันจะวางอย่างนี้ด้านซ้ายอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือจะสลับกันถ้ามันจะ ในแต่ละตัวเลือกเนี่ยเราจะเลือกได้แค่ด้านซ้ายหรือด้านขวาเท่านั้นนะครับ เนี่ยหมายถึงว่าในช่องนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมอยากใส่200นะครับตรงนี้ผมไม่อยากเอา55% ละผมอยากเปลี่ยนใช่ไหมแค่กดตัวนี้ก็จะหายไปเลยนะครับผมอยากบวกไปเลย300อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคแล้วกด continue ต่อมาตัวนี้ผมจะขอเรียกว่าตัวข้ามหน้านะครับตัวข้ามหน้าเนี่ยเอาไว้ใช้ยังไง ให้สนใจแค่ตัวฝั่งซ้ายก็พอนะครับว่าเริ่มสินค้าชิ้นที่เท่าไหร่นะครับ โดยนะครับเพราะว่า IKEA เนี่ยมันจะมีแค่หน้าเดียวนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันถึงชิ้นที่ สมมติรันโปรแกรมไปนะครับมาจนโปรแกรมมันรันถึงชิ้นที่10ละนะครับดูยังไงเดี๋ยวไฟล์ที่มันดึงมามันจะบอกนะครับว่าตอนนี้อยู่ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะครับ สมมติทำถึงชิ้นที่10แล้วชิ้นที่11เนี่ยเราจำเป็นต้องหยุดก่อนนะครับมันยังไม่เซฟเลยมันยังไม่เซฟข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์เรา เราอาจจะหยุดเองหรือไฟดับเน็ตตัดนะครับถ้าเกิดมันหยุดอย่างนั้นเนี่ย ถ้ามันหยุดถ้าเราแบบเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ย เรามาข้าม เราหยุดไปแล้วเรากลับมาใช้ใหม่นะครับสมมติเราพร้อมแล้วเน็ตมันกลับมาแล้วหรือว่าเราจะกลับมาบ้านแล้วเราอยากมารันต่อให้เรากดที่ชิ้นที่11ได้เลยนะครับแล้วกด continue มันก็จะมารันชิ้นที่11ต่อเลยนะครับแต่อีกกรณีหนึ่งอย่างเช่น อยู่ดีๆโปรแกรมมัน error นะครับโปรแกรมมัน error เนี่ยมันข้างล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ ข้างล่างมันจะกลายเป็นสีเหลือง แต่เราต้องแน่ใจนะครับว่าเน็ตไม่ได้ตัดนะครับ เพราะถ้าเกิดเน็ตตัดเนี่ย ข้างล่างมันก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับโอเค สมมติถ้าโปรแกรมมันมี error มันจะบอกข้างล่างนะครับว่า error อะไร แต่วิธีการแจ้ง error ให้ผมทราบเนี่ย ก็ต้องแคปมาข้างหน้าให้ผมทางไลน์นะครับ ผมจะได้เห็นว่ามัน error อะไร ผมดูด้านล่างซ้ายไม่ออกหรอกครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ copy link นะครับ หน้าที่กำลัง error มาให้ผมนะครับ โอเค แล้ว ระหว่างรอผมแก้เนี่ย ผมอาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลาแก้นิดนึงนะครับ พอดีผมมีลูกค้าเยอะมากนะครับ ก็ ให้ข้ามชิ้นที่ 11 ไปก่อน เพราะเมื่อกี้มันทำถึง1ถึง10 แล้วใช่ไหมครับ แล้ว ตัวที่เสียมันก็เลยต้องเป็นชิ้นที่ 11 ดังนั้นให้เราข้ามไปชิ้นที่ 12 ก่อน แล้วกด continue นะครับผม โอเค แต่ในตัวอย่างนี้เราต้องการเริ่มจากหน้าจากชิ้นที่ 1 นะครับ เราdefault ของมันเนี่ยคือชิ้นที่ 1 อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราสามารถไม่ต้องกดอะไรก็ได้กด continue ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวโปรแกรมก็จะรันทีละตัวเลยนะครับ ระหว่างที่มันรันเนี่ย มันจะอยู่ใน โฟลเดอร์ชื่อ result ของ New IKEA อีกทีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ระหว่างที่มันกำลังเก็บข้อมูลอย่าเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ อย่าเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาไฟล์2ไฟล์นะครับ ชื่อ Lazada กับ Shopee อย่าเปิดขึ้นมา ไม่งั้นมันจะไม่บันทึกข้อมูลเลยนะครับผม โอเค IKEA ข้อมูลมันจะเยอะมากดังนั้นต้องใช้เวลาในการดึงหน่อยนะครับผมก็ อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมอธิบายหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้ววิดีโอการเตรียมข้อมูลเนี่ยผมจะขอยกตัวอย่างการ วิดีโอจากโปรแกรมอื่นนะครับ ซึ่งมันทำงานการคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือดึงมาจาก URL Product ก็ลิงก์เนี่ยของ IKEA มันเราดึงมาจากหมวดหมู่ไหน เราก็แค่ต้องเลือกหมวดหมู่ Lazada กับหมวดหมู่ของ Shopee เนี่ยให้มันสอดคล้องกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอที่เราจะย้ายข้อมูลจากโปรแกรมที่ดึงเนี่ย ไปลงในตัว template ที่จะไปลงใน Lazada Shopee ผมก็ขออนุญาตเอาจาก วิดีโอจากโปรแกรมอื่นนะครับพอดีผมบันทึกไว้แล้วนะครับ มันใช้งานคล้ายๆกันนะครับ ก็ โอเค ก็ตามนั้นนะครับผม เดี๋ยวตัวอย่างนี้ผมขอ ทำถึงแค่ชิ้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ มันถึงจะเซฟ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันIKEA มันมีหลายขั้นตอนมากนะครับ ในการเก็บข้อมูล โอเค ผมหยุดมาก่อนนะครับ เราอยากรู้ว่าถึงหน้าที่ถึงชิ้นเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะมันจะบอกว่าชิ้นที่ 3 แล้วนะครับดังนั้นถ้าผมต้องการรันต่อผมก็แค่มากดชิ้นที่ 4 นั่นเองนะครับ โอเค มีสิ่งหนึ่งก่อนที่คุณจะย้ายไป template นะครับ template เนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เจอในวิดีโอต่อไปนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมใช้ วิดีโอ การทำงานเนี่ยอยู่จาก โปรแกรมอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอลบของเก่านิดนึงนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะย้ายไปใน description ตรงนี้นะครับ หัวข้อนี่นะครับ ลอง description l o r i k e กับ รายละเอียดภาษาอังกฤษนะครับ ก่อนที่ย้ายให้เราทำอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้ของไฟล์ Lazada นะครับ ให้เราลาก2คอลัมน์นี้นะครับ นี่ให้มันถมดำอย่างนี้นะครับ แล้วกด Ctrl H ฮ่องกงนะครับ H ฮ่องกงนะครับ ตัวบนบรรทัดบนเนี่ยให้เลือก N เล็ก N ใหญ่ N เล็กอย่างนี้นะครับ แล้วกดแท็บมันจะลงมาข้างล่างเลย กดแท็บปั๊บให้พิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ ตามผมนะครับ ปุ๊บเออโทษทีฮะ มีแค่นี้นะครับ ปีกกาแบบนี้แล้วก็ BR แล้วก็ปีกกาปิดนะครับ แล้วกด replace all นะครับปรึบทีเดียว นะครับ แล้วเราถึงจะย้ายข้อมูลเนี่ยไปไว้ใน template ตัวของ Lazada นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทำไมต้องทำนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวของเรื่องของการบอกเรื่อง การขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็รูปภาพนะครับ นี่นะครับ จะน่าจะประมาณนี้เวลาเราลงไปแล้วนะครับผม โอเค ก็ตามนี้นะครับ แล้วยังมีของ Shopee ด้วยนะครับ Shopee ให้เราทำอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะย้ายข้อมูลไปนะครับ ก่อนที่เราย้ายข้อมูลไปให้เราทำเหมือนคล้ายๆกันนะครับ ตรงรายละเอียดสินค้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับคอลัมน์ C กด Ctrl H ฮ่องกงนะครับ บรรทัดบนเป็น N เล็ก N ใหญ่ N เล็กเหมือนกัน แต่บรรทัดล่างให้พิมพ์ Ctrl บวกตัว J J Japan นะครับ หนึ่งที่แล้วปล่อยเลยนะครับ ปล่อยมือนะครับ แล้วก็มากด Replace all นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าที่เราดึงมาใน Lazada เนี่ยมันสามารถเป็นโค้ด HTML ได้นะครับ แต่ว่า Shopee เนี่ยมันจะไม่เป็น HTML นะครับ มันจะต้องใช้วิธีนี้ในการที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ นะครับ ก็ พอเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วก็แค่ย้ายข้อมูลลงไปใน template ของ Shopee นะครับ โอเค เดี๋ยวมีวิดีโอต่อไปนะครับ ก็มีอะไรตรงนี้สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ